รายการต่อไปนี้เหมาะสำหรับผู้ชมที่มีอายุ สิบแปด ปีขึ้นไป อาจมีภาพ เสียง หรือเนื้อหาที่ไม่เหมาะสมด้านพฤติกรรม ความรุนแรง เพศ และการใช้ภาษา ซึ่งต้องใช้วิจารณญาณในการรับชม ผู้ชมที่มีอายุน้อยกว่า สิบแปด ปี ควรได้รับคำแนะนำ
สวัสดีครับ พบกับเสือพงษ์นะครับ วันนี้จะมาสอนเทคนิคเดียวนะครับ ที่เราจะสามารถชนะบาคาร่าได้นะครับ คือเราต้องรู้ให้ทันเค้าไพ่นะครับผม เทคนิคการอ่านไพ่ เทคนิคเค้าไพ่นะครับ ซึ่งเซียนหลายๆคนหรือว่าคนที่เล่นคาสิโนจริงๆเนี่ยเขาใช้เทคนิคนี้กันนะครับ ไม่ใช่การใช้สูตรบาคาร่าแบบผิดๆนะฮะ การใช้สูตรบาคาร่าผมบอกตรงๆว่าไม่มีนะครับผม วันนี้ผมจะมาเล่นให้ดูครับ ว่าการอ่านเค้าไพ่เนี่ยมันใช้ยังไงนะฮะ ตอนนี้เราอยู่ที่โต๊ะเซ็กซี่บาคาร่านะครับผม ผมบอกก่อนเลยว่าชอบโต๊ะนี้นะ เพราะว่ามันค่อนข้างจะไม่ delay นะฮะ โอเคครับ ไม้แรกเนี่ยเราลงไปที่ banker เลยฮะ โอเค เดี๋ยวผมจะสอนไปเรื่อยๆนะครับ ว่าการใช้การอ่านเค้าไพ่เนี่ยมันทำยังไงนะฮะ วันนี้เรามาด้วยทุนสบายๆครับผม สามร้อย บาทเหมือนเดิมสไตล์เสือพงษ์นะฮะ เพื่อจะให้ทุกคนนะครับ หรือว่าคนที่ทุนน้อยทุนมากเนี่ยก็สามารถเล่นได้นะฮะ โอเคครับผมเราจั่วแม่นกว่าครับ ไม้นี้เราหกแต้มครับผมบวกมาแล้วครับผมไม้แรก ทุนสามร้อยนะครับ ย้ำว่าทุนสามร้อย เหมือนที่บอกกันหลายๆคลิปนะฮะ ทุนสามร้อยใครๆก็มีครับผม ใครๆก็มีนะ ทุนน้อยทุนมากก็สามารถใช้ได้นะครับ เทคนิคนี้ ยิ่งคนที่ทุนเยอะนะครับ คนที่ทุนเยอะใช้เทคนิคแบบผมครับผม ใช้แล้วมันดียังไง คือเราจะสามารถชนะบาคาร่าเนี่ยได้มากกว่าเสียแน่นอนครับ คือการรู้เค้าไพ่นั่นเอง ไม้นี้ขอใส่ไปที่ banker ครับผม ตามเค้าไพ่ที่ผมได้จดบันทึกไว้นะฮะ ได้จดและได้ทำภาพไว้ให้เพื่อนๆมาศึกษากันเรียบร้อยแล้วครับผม โอเค ฝั่งนู้นไม่มีแต้มนะฮะ แค่แต้มเดียวครับผม แต่เราจั่วสี่เข้ามานะ จั่วสี่เข้ามาก็กินสบายๆครับ เพราะฝั่งนู้นบอดนะฮะ เค้าไพ่ห้องนี้นะครับ มันจะออกแบบเบิ้ลๆนะฮะ ออกแบบเบิ้ลๆ ดูจากกราฟข้างล่างได้เลย มันเพิ่งออกมังกรมานะครับผม มังกรน้ำเงินนะฮะ ออกมาประมาณแปดไม้นะครับ ผมก็จากเค้าไพ่เนี่ยก็ดูง่ายๆเลยครับ ในเมื่อมันออกแดง มันน่าจะออกแดงเบิ้ลอีกนะครับ ใส่ไปครับผม ห้าร้อย บาท banker ไม้นี้ มาดูกันครับว่าเค้าไพ่ของผมเนี่ยมันจะใช้ได้จริงหรือเปล่า มาเราสามแต้มนะฮะ เบ้ง <laughs> เอ็ดนะครับผม แต้มนะครับไม่ใช่เป็น โอ้โห ฝั่งนู้นบอดอีกแล้วนะฮะ น้ำเงินนี่ชนะติดๆมายาวๆ แต่สุดท้ายครับผมเป็นไงฮะ บอดติดๆเหมือนกันครับผมสองไม้ เราปั้นทุนขึ้นมาแล้วนะครับผมปั้นทุนปั้นกำไรขึ้นมาแล้วฮะ การเล่นบาคาร่านะครับผม ผมย้ำเสมอครับผมอย่าหัวร้อน ค่อยๆเล่น เราไม่จำเป็นต้องชนะมันทุกไม้ก็ได้นะครับ บอกตรงๆ ไม่จำเป็นต้องชนะทุกไม้ก็ได้นะ ถ้าเราไปเน้นแต่ต้องชนะทุกไม้ ต้องชนะทุกทุกไม้ ผมบอกเลยว่าหัวร้อนแน่ๆนะครับ แต่ว่าค่อยๆเล่นไปนะฮะ เอาให้ชนะมากกว่าเสียโดยการอ่านเค้าไพ่นะครับ โอ้โห ฝั่งนู้นป๊อกเก้าครับผม น้ำเงินเริ่มมานะฮะ น้ำเงินเริ่มมา ไม่เป็นไรครับผม อย่างที่บอกฮะ ตอนนี้เราก็เล่นไปสบายๆครับ สบายๆคืออะไร ใช้กำไรเล่นนั่นเองฮะ ใช้กำไรเล่นครับผม ไม้นี้นะครับ ตามเค้าไพ่เลยครับผม ในเมื่อน้ำเงินมันมานะฮะ ขอทบไปครับผม player หนึ่งพัน บาท เพราะพงเนี่ยค่อนข้างจะมั่นใจในไม้นี้นะครับ เพราะว่าเค้าไพ่เนี่ยมันออกเบิ้ลๆนะ สำหรับใครที่อ่านเค้าไพ่ไม่เป็นนะครับ ผมบอกเลยว่าคุณเนี่ยเสียไปแล้วนะครับผม แปดสิบเปอร์เซ็นต์ โอกาสเสียเนี่ยขึ้นไป แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เลย อ่านเค้าไพ่ไม่เป็นยังไงก็เสียผมบอกเลย โอเคเราตั้งด้วยหกนะครับ อ่าคอมพิวเตอร์สแกนขึ้นมาแล้วว่าหกนะฮะ แต่ว่าคนเปิดยังไม่เปิดนะ <laughs> เต้นอยู่นะฮะ เต้นอยู่ โอเคนี่แม่หนูยาวไปฮะ ยาวไปไม่นาง อ่าไม่เปิดสักทีนะฮะ <laughs> ไม่เป็นไรครับ ก็ผมฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับใครที่ใช้สูตรบาคาร่าอยู่นะ ผมบอกเลยว่ามันเป็นโปรแกรมอุปโลกนะฮะ <laughs> คุณไปกล้าใช้ได้ไงครับผมเอาเงินในกระเป๋าของเราเนี่ยไปพึ่งกับสูตรโปรแกรมแบบนั้นนะฮะ ทั้งๆที่คุณเนี่ยไม่รู้เลยว่าวิธีการทำมันทำขึ้นมาแบบไหน และมันใช้ได้จริงหรือเปล่า ผมเคยเห็นแล้วเวลากดสูตรใช่ไหมครับ กดปุ๊บแล้วมันเด้งขึ้นแล้วบอกอะไรแบบเนี้ย เข้าบ้างไม่เข้าบ้างนะฮะ โอ้โหผมผมไม่รู้ว่าคุณกล้าใช้ไปได้ยังไงนะ บอกตามตรงไม่รู้ว่ากล้าใช้ไปได้ยังไงนะ ก็หลายๆคนครับผมใช้ครับผมใช้ปุ๊บแล้วเป็นไงฮะ บวกบ้าง ลบบ้าง แต่ส่วนมากจะลบ ช่วงแรกได้ครับผมเพราะอะไรฮะ มันฟุกไง เพราะมันฟุกไง ดวงคุณมานะวันนั้น สุดท้ายก็เสียคืนไปหมดนะครับ แต่เทคนิคเดียวนะครับ ที่เหล่าคาสิโนเนี่ยเขาใช้กัน โอเคครับ บวกมาไม้นี้ <laughs> พูดเพลินไปหน่อย อ่ะต่อเลยสำหรับเหล่าคาสิโนคนที่เล่นจริงๆนะครับ เล่นในบ่อนเนี่ยที่เขาใช้กันเขาไม่มีหรอกครับ ไปใช้สูตรอะไรแบบนั้นไม่มี ผมย้ำว่าไม่มีนะครับ ไปถามใครก็ได้ตามเซียนหลายๆเจ้าเลยนะ ไม่มีหรอกครับ สูตรอะไรฮะ ไพ่นะครับ อย่างที่ผมย้ำเสมอครับ ไพ่หนึ่งตาเนี่ยบาคาร่านะครับ ไม่ใช่หนึ่งตาสิหนึ่งเกมเนี่ยที่เขาเอาไพ่มาเรียงเรียงกันเนี่ย ใช้ประมาณห้าสำรับเลยนะ ใช้ห้าสำรับสี่สำรับผมไม่แน่ใจ สุดท้ายเนี่ยเขามันเอาไพ่มาสลับสลับรวมๆกันนะครับ สูตรบาคาร่าบ้าอะไรมันจะคำนวณบอกแบบนั้นนะฮะ เป็นไปไม่ได้ครับผม นี่ดูครับผมการอ่านเค้าไพ่ครับผมก้าวหลังฮะ กินมาแล้วฮะ ดูจากกราฟข้างล่างผมขอแบบบอกเทคนิคเล็กๆน้อยๆแล้วกัน การอ่านเค้าไพ่ข้างล่างนะครับ เห็นไหมฮะ ตาเมื่อสามตาที่ผ่านมามันออกแดงสามลูก แล้วก็ออกไปที่น้ำเงินนะครับสามลูกผมก็แทงตามกราฟ นี่แหละคือการดูสูตรสูตรนี้แหละของจริงฮะ ก็คือการดูเค้าไพ่บาคาร่านี่แหละ อยากชนะครับผม คุณอ่านให้เป็นฮะ อ่านเค้าไพ่เป็น เท่ากับคุณเนี่ยมีเปอร์เซ็นต์ชนะ เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยคือของจริงฮะ โอเคครับผม แต่ห้องนี้นะครับ มันมีมังกรนะฮะ มังกรมาสาม สามแถวนะ สามแถวหรือว่าสามครั้งนั่นเอง แดงสองน้ำเงินหนึ่งนะครับ แดงสองน้ำเงินหนึ่ง ผมก็กลัวว่าแดงมันจะติดมังกรหรือเปล่า ขอตามไปเบาๆแล้วกัน ห้าร้อยบาทนะครับ ดูครับ จากทุนหลักร้อยที่ผมพกมานะ ตอนนี้ปั้นมาทั้งหมด สองพันเก้าร้อยหกสิบ บาท ไม่รวมกับที่ลงไปอีกห้าร้อยนะครับ ตอนนี้เล่นแบบสบายๆเลย ไม่ต้องไปนั่งจดสูตรลุ้นตัวโก่งนะฮะ ผมไม่แน่ใจว่าทุกคนใช้ไปได้ยังไงนะ น่ากลัวจะตายสูตรแบบนั้น เนี่ยครับ พอเราเสียนะครับ เราจะไม่ซีเรียสเลย เพราะเรารู้ละ เราอ่านเขาไพ่เป็นใช่ไหมครับ เราจะรู้แล้วว่าต่อไปเราควรจะแก้เกมยังไง ควรลงแบบไหน ควรลงเงินแบบไหนนะครับ ผมมั่นใจครับผม คนใช้สูตรเนี่ย อ่ะ สมมติว่าลงไปใช่ไหมครับ สมมติว่าเสีย เสียปุ๊บ ไม้ต่อไปเนี่ย อ่ะ สูตรบอกตัวนี้ เราไม่กล้าลง เรากล้าลง อาจจะกล้าลงนะฮะ แต่สุดท้ายคุณเสียไม้ทบคุณเสียเงินไปในกระเป๋าแบบฟรีๆนะฮะ โดยไม่รู้ที่มาที่ไปของสูตรว่ามันเป็นยังไงนะครับ แต่การอ่านเขาไพ่เนี่ย ยังไงคุณชนะชัวร์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ คำว่าชนะคืออย่างที่ผมบอกไม่จำเป็นต้องชนะทุกไม้นะฮะ แต่เล่นให้ได้มากกว่าเสีย นั่นแหละคือคุณชนะแล้ว ก็คือคุณได้กำไรนั่นเองฮะ โอเคครับผม กินมาอีกแล้วนะครับผม กินมาอีกแล้วตามกราฟเลยฮะ การเล่นไม่ได้มีอะไรยากครับผมตามกราฟ ดูไม่เป็นครับผม แอดไลน์มาได้ฮะ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไลน์ไว้ใต้คลิปนะครับทิ้งลิงก์ไลน์ไว้ใต้คลิปนะ สามารถแอดมาขอเทคนิคการเล่นบาคาร่า การอ่านไพ่นะครับ การอ่านกราฟเนี่ยฟรีๆเลย ผมไม่ได้มีค่าใช้จ่ายอะไรทั้งนั้นนะฮะ เข้ามาขอกันได้ครับผม เล่นมาประมาณ สิบ นาทีแล้วมั้ง น่าจะ สิบ นาทีฮะ จากทุนนะครับ จากทุนหลักร้อยนะครับ ตอนนี้ขึ้นมาแล้ว สามพันหกร้อยเก้าสิบ บาท ถามว่าถ้าเป็นคุณเนี่ยถอนได้ยังฮะ ถอนได้แล้ว เล่นแบบสบายๆครับผม ไม่ต้องไปเสียเงินซื้อทรงซื้อสูตรฮะ ไร้สาระ ไร้สาระผมบอกเลยไร้สาระนะ ตานี้เรียบร้อยฮะ <laughs> มัวแต่มัวแต่ฝอยนะฮะ มัวแต่พูดนะฮะ ไม่ได้ลงเลย ไม่ทันลงเลยฮะ ดีครับ เราจะได้ดูไพ่ด้วยว่ามันจะออกแบบไหนนะ อ่า โอเคครับผม ตามกราฟที่ผมเขียนไว้เลยฮะ เห็นไหมครับ น้ำแดงสาม น้ำเงินสาม แดงสาม แล้วก็น้ำเงินอีกสามนะ ตามกราฟเลยเดี๋ยวผมจะเล่นให้ทุกคนดูนะฮะ เล่นไปเลยฮะ ถ้าคุณอ่านไพ่เป็นนะครับ ดูกราฟเป็นยังไงคุณเข้าใจอ่ะเหมือนคุณเล่นเกมหนึ่งเกมนะฮะเหมือนคุณเล่นเกมหนึ่งเกมถ้าคุณไม่เข้าใจว่าเกมเนี่ยด่านต่อไปจะเป็นยังไงด่านนี้เล่นยังไงสุดท้ายเนี่ยคุณไม่เข้าใจคุณเสียแน่นอนหรือว่าคุณก็แพ้เกมนั้นนะฮะ ไปขอตามมังกรไปฮะดูซิน้ำเงินจะมังกรอีกหรือเปล่านะครับ ห้าร้อยบาทนะครับผม ไม้นี้โอ้โหฝั่งนู้นตั้งดูสวยนะโอ้โหเราปอกเก้าฮะ เรียบร้อยครับผม เรียบร้อยครับเห็นไหมครับถ้าเราดูเขาไพ่เป็นยังไงคุณก็ง่ายลองนึกภาพสำหรับคนที่เล่นไม้ใหญ่นะฮะสำหรับคนที่เล่นไม้ใหญ่เล่นไม้ละพันสองพันนะฮะป่านนี้คุณขึ้นไปเป็นหมื่นแล้ว คุณบวกไปเป็นหมื่นแล้วนะครับ และคนที่มีทุนน้อยนะฮะคุณยังจะไปใช้สูตรผมบอกเลยเหมือนซ้ำเติมตัวเองครับยิ่งทุนน้อยต้องไปหาเงินมาซื้อสูตรไม่พอครับผมมาเล่นกันแบบงูงูปลาปลาเล่นแบบงูงูปลาปลาคืออะไรเล่นแบบไม่รู้ครับเหมือนคุณปิดตาแทงไม่ได้อ่านไพ่เลยฮะเล่นตามสูตรบอกเลยว่าเสีย ผมรับประกันใครใช้สูตรแล้วบวกนะฮะมาบอกผมทีนะ โอเคครับตานี้มังกรตัดนะ ตัดไปแดงนะครับตัดไปแดงแล้ว ตัดไปแดงนะฮะ <coughs> อย่างหลายๆคนนะครับที่งงนะฮะผมก็จะมีเทคนิคในการบอกนะครับว่าถ้าพาเขาไพ่มาแบบนี้เล่นแล้วมันตัดต่อไปคุณควรจะเล่นแบบไหนนะครับ ผมทำสูตรทุกอย่างไอ้ผมทำเทคนิคทุกอย่างไปเรียบร้อยแล้วครับผมผมก็ตามเขาไพ่เลยครับมันออกแดงใช่ไหมฮะตานี้ทบไปที่แดงเลย หนึ่งพัน บาท เล่นเดินเงินแบบมั่นใจครับผมเล่นเดินเงินแบบมั่นใจเพราะเรารู้ครับ เรารู้จริงฮะ โอเคครับผม <laughs> เราสิบยี่สิบแต้มไปเลยจั่วแม่นๆซิคนสวย เรียบร้อยฮะโอ้โหจั่วเก้าอีกแล้ววันนี้เฮงนะฮะ <laughs> ห้องนี้ดูไม่ยากครับผมออกเบิ้ลเบิ้ล ออกเบิ้ลเบิ้ลนะ เทคนิคมีไม่ยากครับผมคือหนึ่งเนี่ยสำคัญครับผมการเลือกห้องอย่าไปเลือกห้องที่มันออกไพ่มั่วครับออกปิงปองบ้างอ่ะมังกรบ้างอ่ะออกสามสองหนึ่งออกย้ำไปย้ำมาอะไรแบบนี้ฮะ อย่าไปเลือกที่มันเล่นที่เราดูยากนะครับอ่านไพ่ยากเนี่ยคุณก็เล่นยาก เลือกห้องที่มันอ่านไพ่ง่ายกราฟออกง่ายๆคุณดูเทคนิคของผมดูเทคนิคที่ผมส่งให้เนี่ย ศึกษาครับแค่นี้คุณเป็นเลยเทคนิคไม่ยากครับผมผมมีรูปแล้วก็พร้อมคำอธิบายไม่กี่บรรทัดครับ คุณดูเขาไพ่เป็นเล่นเป็นฮะเรียบร้อยครับผมไม้นี้ป๊อกแปด เล่นเป็นดูเป็นคุณชนะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ อ่าโอเคจากทุนนะฮะจากทุนหลักร้อยตอนนี้บอกมาแล้ว ห้าพันสามร้อยแปดสิบห้า บาทนะครับผม ห้าพันสามร้อยแปดสิบห้า บาทนะ สบายสบายครับผมตอนนี้ถอนได้นะฮะกำไรเนี่ยเราตั้งเป้าเลยตอนนี้กำไรเนี่ยประมาณ ห้าพัน แล้วนะกำไร ห้าพัน เนี่ยคุณถอนไปก็สบายสบายแล้วครับผม โอเคครับผมว่าจะอีกสักไม้นึงถ้าไม้นี้เข้าผมขอตัวนะฮะ <laughs> บอกเลยว่าขอตัวครับทุนหลักร้อยปั้นมาขนาดนี้เนี่ยถอนเอาเงินไปใช้ครับผมไม่จำเป็นต้องนั่งแช่นานครับวันละหลายๆรอบก็ได้โอเคครับบล็อกแปดเรียบร้อยครับบวกมาอีกแล้วจากทุนหลักร้อยปั้นมา ห้าพันแปดร้อยแปดสิบห้า บาทโอเคฝากติดตามช่องเสือพงษ์ด้วยนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ
I need to get you out right now.
Right now.
I need to get you out of my way.